เอามาเอากรรไกรมามาตัด ติดมาเก็บดอกกระเจียวครับหากรรไกรหาแนวตัดมาตัดครับ ดอกกระเจียวซ้ำดอกเมื่อกี้ละครับ ที่เก็บไปลวกกินกับป่นกบย่าง เนี่ยเนี่ยบ้านกำลังย่างมาครับที่มาตัดเอาดอกกระเจียวสามดอกครับ ไปใส่
อันนี้เมื่อวานนี่เพิ่งซื้อมา
ลวกใส่
มันแถม
โอ้ซื้อมา
มันซื้อมา
เหงามัน
มันมีหากพร้อม
โอ้
ได้เอาปลูกไว้
ได้ของแถมมาครับดอกกระเจียวก็เลยเอามาลง ดินไว้ครับ
อันนี้
ส่วนนี้
ผลผลิตจากที่เก็บของมาจากแบบนี้แหละซื้อมาแบบนี้
ผลผลิตจาก เออหลายปีแล้วครับปลูกไว้แล้วพอดีถึงน้ำฝนครับ
มันกินได้ใช่ไหม
เนี่ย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 โอ้ ได้ดีเลยครับปลูกไว้ได้กินเลยครับ ผลผลิตปลูกเอาเองเลยครับ สามดอกครับ ถือน้ำฝนโผล่ขึ้นมาให้เห็นงามงามครับ งามคือคนเก็บนี่แหละครับ นี่ครับนะ
เอาไว้ปลูกใหม่ ที่ซื้อมาแล้วก็เอามีรากเลยปลูกไว้
เออที่ซื้อมาแล้วครับ เออมาลง เฮ็ดอีกครับปลูกแล้วครับ เดี๋ยวเก็บไปลวกกินครับกินกับป่นกบย่างครับ
หน่อกำลังเกิดเพียบเลย
กับ สารพัดผักที่อยู่ในถาดเวลาเดี๋ยวไปเบิ่งผักที่จะลวกกินน้ำกันครับว่ามีผักอย่างจะแน่กินครับ ป่นกบย่างครับทุกคนครับ นี่ครับเอามาเติมกันไปนะครับ
เอามาเติมกัน
ลวกผัก
นี่ผลจากตลาดอะ
นี่ซื้อจากตลาดคามีครับแต่ว่าก็เอามาเติมกันลวกผักกินครับ มีหนังงัวเงี้ยวมีใบผักขาด้วยดอกชะอมใบชะอมเนี่ยครับ ดอกกระเจียวนี่แหละครับ กินกับป่นกบย่างครับเมื่อนี้เห็ดป่นกบย่างกินครับทุกคนครับคือเก่าครับ